สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีเมนูเด็ดอีกแล้วครับผมถึงยายคำฮ้องมาบอกว่ามีเมนูเด็ดเหรอสวัสดีครับยายคำ
สวัสดีเจ้า
วันนี้มีเมนูเด็ดอย่างครับผม
เมนูบะเด็ด
<laughs> เมนูเด็ดมั้
เด็ดเด็ดแล้วละ
<laughs> นี่ครับ
<laughs> เมนูเด็ดเด็ดเด็ดแล้วละ
อ่าวันนี้เมนูอย่างครับผม
อันนี้มีผักเออห่อนึ่งผักแคเนาะ
ครับห่อนึ่งผักแคนะครับ
ห่อนึ่งเออนะห่อนึ่งมีผักมีอย่างใส่ตัว
ครับ อันนี้อย่างนี้ครับยายคำ
นี่กะ
มาได้ผมขอถามครับนะครับเนี่ย
อันนี้ทางบ้านยายนี่เปิ่นฮ้องก๊อกซำต่อเนาะ
ก๊อกส้มต่อนะครับ
ก๊อกซำต่ออันนี้คือคือเฮาไปวัด
ครับ
ไปต่างหิ้งพระเจ้าก็ได้
อ๋อ
หิ้งพระเจ้าที่เฮาไว้ที่บ้าน
ครับ
หิ้งพระเจ้าที่วัดไหว้พระนะนี่นะ
อ๋อคือหิ้งพระนะครับ
เออไม่หิ้งพระแล้วก็เจ้าตี้เนาะ
อ๋อ เจ้าที่เจ้าทาง
เออแม่นแล้ว อันนี้ก็สวยดอก
แล้วก็ อ๋อ นี่เป็นสวยดอกนะครับ
สวยดอก เอาดอกใส่ยายไม่ได้ใส่ตัวเนาะ
อ๋อ ครับ ก็คือเอาไปเข้าพรรษาที่วัดนะครับ
แม่นแม่นละ
ประมาณนั้นครับผม
อันกับข้าวที่เฮานึ่งยายก็จะนึ่งห่อเสร็จแล้ววันพรุ่งนี้เฮาก็ไปวัดเนาะ
อันนี้ห่อนึ่งเนาะ ครับ
ยายเอาไปไหว้เอาทำบุญเนาะ
ครับ
เอาไปทำบุญเอาบุญมาฝากท่านผู้ชมตัว
อ่า ครับผม
เอาบุญไปกันเนาะ
ครับ อันนี้เรามาดูวัตถุดิบก่อนครับ ที่ยายคำจะใส่เข้าไปเนาะ เพื่อนห้องอย่างพริกแกงเนาะครับ
แกอ่าตำน้ำพริกแกงอัน
อ่าพริกแกงนะครับ
น้ำพริกแกงที่เราจะใส่นี่ก็ใส่เกลือก่อนเนาะ
ครับ ใส่เกลือลงไปก่อนนะครับ
ใส่เกลือ
สูตรยายคำนี่ต้องเกลือนำครับผม
แม่นแล้วเกลือแล้วก็ข่าตะไคร้เนาะ
จากนั้นก็ข่าตะไคร้ที่มัน
ข่าตะไคร้ที่เราซอยที่เราซอยไว้นะเนาะ
ที่มันแหลกยากๆนะครับ หรือว่าที่มันเหลียกยากๆเนาะ
นะที่เราตำตำอันนี้ก่อนเนาะแล้วก็ใส่อย่างอื่นเนาะ
ครับเยอะก็อร่อยเนาะยายคำเนาะ
อันนี้นะเราช่วงนี้เราจะเน้นสมุนไพรเยอะๆ
ครับแม่นครับ ช่วงนี้เน้นสมุนไพรครับ คลิปที่แล้วเราก็ย่างไก่ไปครับยายคำไม่ได้ไปกินสักกำ
อืม โอ้เป็นได้ลำก่อน <laughs> ครบ
<laughs> ไปย่างบนดอยพวกครับครับเป็นไก่ลายพรางครับ <laughs> ฝนตกครับผม
มัน ฝนตก ฝนตกขึ้นดอยนี่กลัวกลัวไอ้ผาเลิศกลัวผาเลิศตกดอย
อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วครับ นอนหน้างานเก้าบัดตื่นแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ <laughs> ยังดียายไปเนาะ
<laughs> ครับ
ยายไปในกิ้งลงดอยเหมือนมันหนุนตกดอย
<laughs> อ่า เครื่องแกงของเราละเอียดได้ที่แล้ว
นะจากนั้นเราก็ใส่พริกก่อนเนาะ
จากนั้นก็ใส่พริกนะครับ พริกนี่อย่าคำมาไปแช่น้ำก่อนนะครับมันจะได้เปื่อยๆ
แช่น้ำก่อนเพราะว่ามันเหนียวเนาะ
ครับ
แช่น้ำให้ก่อนแล้วเรามาตำทีหลังมันจะได้มาเหนียวเนาะ
อืม ครับ มีสองอย่างนะครับ อย่าคำพริกพริกแห้งนี่นะ ถ้าบะ ถ้าเอาไปแช่น้ำให้เปื่อยก็เอาไปตากแดดให้มันกรอบๆ
ตากคือมันกรอบแต่ช่วงนี้มันมีแดดคือเขาตากเนาะ
ครับ ครับ
เพราะฝนลงตึงวันอ่ะ
เราก็เอาไปเลยเอาไปแช่น้ำดีกว่านะครับ
นะแม่นละ
ประมาณนั้น
อันนี้ก็ใส่อ่า
จากนั้นก็ใส่นี่ครับกะปิ
กะปิเนาะ ใส่กะปิแล้วก็หอมขาวเนาะ
หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับ
หอมแดงนี่ไว้ใส่ทีหลังเนาะ
หอมแดงนี่ถ้าใส่ตอนนี้มันจะลื่นนะครับ
แม่นละเดี๋ยวมันจะสะเด็นออกเนาะ สดออก ถ้ามันสดออก
มันจะลื่นหรือว่ามันจะมื่นนะครับ
มันสดออกกับจ้างตำหยังเอียกอะ
<laughs> เอาละครับพริกแกงของเรา ละเอียดได้ที่แล้วจากนั้นก็
ตอนนี้ก็ ใส่แผ่นเสียง
ถั่วเน่านะครับหรือว่าแผ่นเสียงทองคำนะครับ
<laughs> แผ่นเสียงถั่วเน่า <laughs> แผ่นเสียงถั่วเน่าใส่ลงไปเนาะ
อ๋อ หอมถั่วเน่าแล้วครับถั่วเน่านี่ย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
ย่างมาเรียบร้อยแล้วหอมเนาะ
ครับ
แล้วก็ใส่อันเออเดี๋ยวกี้ยายลืมใส่อันนี้ก่อนไอ้อย่างก็ต้นหักผักชีเออน่ากะ
เออ รากผักชีครับผม ใส่ตอนนี้
ใส่ตอนนี้นะ กี้ยายลืมใส่ลงไป
ลืมใส่นะครับ
อืมต้องต้องตำพร้อมกับข่าเนาะ
อ๋อ ต้องตำตั้งแต่แรกเลยนะครับ
แม่นละ
ถ้ามันมันจะละเอียดยากกว่าเดิม
ก็ได้อยู่เพราะมันมันเป็นหักผักป้อม
ครับ
ต้นผักป้อมอ่อนอยู่
พอมันละเอียดได้ที่แล้วก็จากนั้นก็ใส่อันนี้เข้าไปครับ
แล้วก็ใส่อันหอมแดงเนาะ
ใส่หอมแดงนะครับ
วันนี้พริกขี้หนูนี่ยายจะมาใส่เนาะพริกขี้หนูสดเนาะเขาจะเอาไว้ใส่
ครับ เอาเอาไว้เป็นระเบิด
ตอนที่เขาห่อตอนที่เขาห่อเนาะ
<laughs> ครับ คุณห้องเนี่ยเอาโรยหน้าเนาะอย่าคำเนาะนี่เนาะ
นะตอนที่เขา ประพัดเครื่องพัดอย่างกลัวเรียบร้อยเขาก็ใส่
ครับ
ถ้าใครชอบเผ็ดก็จะได้กิน
ผมจะคำใส่เข้าไปนะครับ
<laughs> กระชายเนาะ
โอ้โหช่วงนี้ขาดมาได้เลยนะครับกระชายนี่นะ
นะใส่กระชายต้องใส่สมุนไพรเยอะๆ
<laughs> ใส่สมุนไพรเยอะๆเพราะว่ากระชายนี่ก็เอากระชายใส่ติ๊กๆครับท่านผู้ชม
<laughs> มัน เขาต้องใส่เห็นน้อยมันหอม
มันหอมครับ
ยายชอบกินมันที่เขาต้มปลานะหอมหอมอ่ะ
ครับท่านผู้ชม
พริก
อ่ะเดี๋ยวเราหั่นหมูหั่นอย่างแล้วเดี๋ยวเอาไปคั่วกันครับ อ่าผักนี่ยายคำก็
ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
เด็ดมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะมีผักแคบหรือว่าตำลึงนะครับมีถั่วมี
ถั่ว
มะแขว้งมะเขือนะครับ
มะเขือเออเนี่ยมีหลายอย่าง
มะแขว้งหรือว่ามะเขือพวงนะครับ
ใส่แถวผักแคผักอย่างน้องบนใส่เนาะ
แล้วก็ อ๋อแล้วก็มีถั่วเม็ดถั่วนะครับก็มีใบผักแค อ่ะ แล้วก็มีผักชีลาวหลายอย่างหลายอันครับผม อ่าซึ่งถ้ามันอยู่ในจานเนี่ยมันก็จะเขียวไปแต่ก่อนหมดเนี่ยนะครับ
โอ้มาไข่หันเนาะ
นั้นถึงเวลาคั่วแล้วครับใส่น้ำมันลงไป อืม หม้อสีสันอาจจะหลากหลายหน่อยนะครับ
มันใจงานมานั่งแล้วเนาะ
<laughs> ใช้งานมันหนักครับผม
<laughs>
อืม
ก็เตือพี่มุ้ยก็เอาพัดอ่าเออเอาทอดอันป่าสมุนไพรเนาะใจหม้อนี้ทั้งนั้นนะเพราะมันใหญ่ดี
ครับ
แล้วเขาก็ใส่
นั้นก็ใส่น้ำพริกของเราลงไปเลยครับอืม
หอมขนาดเลย
หอมขนาดครับ คั่วจนพริกแกงของเรานี่หอมนะครับ
ก็เอาหมูลงเนาะ
แล้วถึงจะเอาหมูลง
หอมไปให้
น่ากินน่ากินครับท่านผู้ชมสีสันเนี่ยอื้อหือ
ก็ให้พริกหอมๆได้เอาหมูลง
ครับตอนนี้เริ่มเริ่มกลิ่นเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชม
หอมแล้วนะ
อือหือ เริ่มเข้าจมูกแล้วครับ ฮ่าฮ่า <laughs> จะฮัดชิวกันเนี่ย
รอบข้างนี่เดียว เดียวไผ่จะอัน ขอกินข้าวนะกะ
อืม หอมมากเลยครับ
เดี๋ยวตาเลยเนี่ยพัดจุกหรือยัง
<coughs> อืมการันตีความหอม
มันมันมันหอมมาหอมกินกระชายด้วยนะลุงพูน
ครับ
กูเตือยายก่อนจะใส่เนาะ
อืม
เอาแล้ว
เอาแล้วครับจากนั้นใส่หมูลงไปเลย
เอาแล้ว
หอมได้ที่แล้ว อ้อ ที่จาบนี่ไม่ใช่โควิดนะครับท่านผู้ชม
แกนพริก <laughs> แกนพริก
แกนพริกครับผม
ที่ขาดมาได้ก็คือข้าวมิ้นเนาะ
อ๋อใส่ขมิ้นไปทีหลังนะครับท่านผู้ชม
ยายจะใส่ข้าวมิ้นตอนที่เขาคั่วนี่
อ๋อต้องนี่อย่างถึงใส่ตอนคั่วครับเนี่ยครับอย่ามาใส่ไปในน้ำพริกเลยครับ
อ๋อ ถ้าเขาถ้าเขาคั่วเขาพัดเนี่ยเขาใส่ตอนนี้ได้
อ๋อครับ เพราะมันเป็นขมิ้นผงเนี่ยครับ
เป็นขมิ้นผงถ้าเขาเป็นขมิ้นสดนี่เขาตำเลยเพราะมันเป็นไอ มันหมดแล้วเนาะมันหมดละเอียดอันนี้เขาตำละเอียดไว้แล้วเขาใส่ตอนไหนก็ได้
ครับ ครับ
มันจะเป็นสีเหลืองออกมาน่ากินละ
โอ้ หอมมากเลยครับท่านผู้ชม อืม อ่าจากนั้นก็เคล็ดลับความอร่อย นั่นก็คือน้ำล้างครกครับผม
จะได้น้ำพริกในครกเนาะ
อืม ครับ
พอน้ำแกงอะ
เนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ฮะ พอน้ำแกงแล้วฮะ
อืม
น้ำแกงหมด
จากที่กับพัดเอาจนให้เข้าเครื่องเลยเนาะยายคำเนาะ
เดี๋ยวเรา ไอ้ ปล่อยให้มันเดือดแล้วเราก็ใส่ผักเนาะ
ครับ
ปล่อยให้มันเดือด
เอาจนเอาจนให้แบบคลุกคลิกนะครับให้น้ำมันจนคลุกคลิก
นะแม่นละ ถ้าอย่างนี้นะตาจะขอยายกิน สุกละยายตักมานี่ถ้วยก่อนนะมาจิ้มพอก็มันจะเล่ามาล้ำไม่เรา <laughs> เนี่ยเนี่ยหันก็มันน่ากินเนาะ
<chuckles> อ๋อ อืมสีสันนี่แบบ โอ้น่ากินเฮาหมอพักใส่แล้วบอกยายคำเติกต้อง <laughs>
<laughs>
หาเล่นได้ครับท่านผู้ชม <chuckles> อันนี้อันนี้เอาห่อห่อไปวัดครับผม
ยาย ยายจะห่อไปวัด นะ
แต่ถ้าเราทำกินนะเขาบอกเอาผักใส่ก็ได้ครับ
ถ้าเขาทำกินถ้ามาใส่ผักมันก็มันล้ำก็ได้นะถ้าก็จะจีนนะเพราะยายเป็นคนชอบผักเนาะ
อ๋อ <chuckles> ครับ
ถ้ายายใส่ผักลงไปนี่
ต้องใส่ผักเข้าไปนะครับ
ยายจะกินกับผักอะสำเตือ
ครับ เพราะว่ายายคำอ่ามีโรคประจำตัวเนาะ ครับ
แม่นแล้ว แต่ถ้ามันมีหมูมันก็มาล้ำเนอกกับผักอย่างเดียวแต่ถ้าใส่ไอ้หมูอย่างเดียวหมูมีผักมันก็มาล้ำเหมือนกัน
ครับ กะผักอย่างเดียวกับลำ ครับ
ต่างคนต่างเปิ่งกัน <laughs> หมูก็เปิ่งผักผักก็เปิ่งหมูเนาะ
เปิ้งกันเนาะ <chuckles>
มันถึงจะไปด้วยกันรอดแล้วก็ลำ
ครับน้ำปึ่งเฮือเสือปึ่งปลาเนาะ
นั่นน่ะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไอ้วะ
อื
อืม
ม
น่ากินจ้ะ
น่ากินแต่ว่าครับจากนั้นก็ใส่ระเบิดลงไปเลย <laughs> อืมใครจะพบโดนหมดเด้อ
ใส่พริกเนาะ ใส่ระเบิดลงไว้เนาะ ผักนี่เขาก็ใส่
นะครับ
ล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
มันก็จะมี
อันนี้อย่าคำไปเอาไหนมานะครับผักเนี่ย
เก็บในสวนเนี่ย
อ๋อบัตตันได้ไปถ่ายครับท่านผู้ชม
จะมีผักของยายที่อันข้างหัวเนี่ยเนาะเก็บเอาตามข้างหัวเนี่ยเนาะ
ครับ โอ้ดูครับ
ยังเก็บของมดเนี่ยพอไอ้ฟักยาวยังไม่ได้เก็บมาเนี่ย
ครับอันนี้เราจะแค่คั่วให้ผักมันแค่สลดนะครับไม่ได้เอาจนสุกนะครับ
เดี๋ยวเขาจะไปนึ่งอยู่เนาะ
ครับเพราะว่าเราจะเอาไปนึ่งอยู่เนาะ อืม
หันว่าผักนักๆอ่ะเดี๋ยวมีก็หมูเนี่ยยาย <laughs> ยาย
ครับ ผักมันจะมันจะเงียบลง
ผักมันจะหยอบแยบลงไปเนาะ
ครับ อันนี้อย่าคำใส่ข้าวคั่วก่อนครับ
อันนี้เหมือนใส่เนาะ
อืม
เขาใส่ก็ผักอย่างเดียวพอละ
ครับโอ้หอมครับ
ถ้าจะใส่ก็มีนะถ้าลุงพูนอยากกินข้าวคั่วกับเออเนี่ยถ้าจะใส่ก็
อืม
ถ้าใส่มันก็จะเวลาเขานึ่งสุกมามันจะหอมข้าวคั่วน่ะ
หอมข้าวคั่วเนาะ
ใส่ให้หน่อยก็ได้เนาะ
อ่า มาใส่ก็ได้นะครับ
ใส่ก็ได้กะ
<laughs> มาใส่ก็ได้ครับ
บอกบอกให้ชอบข้าวคั่วกะ
<laughs> ค่อยชอบตัวใดครับถ้าเป็นถ้าเอาใส่ในจุในอย่างนี้เข้าท่าอยู่ครับแต่ถ้าเอาใส่ห่อนึ่งเนี่ยบอกค่อยเข้าท่าตัวใดครับ
แต่ถ้าเราบ่ใส่นี่เราเอาถ้าห่อนึ่งเราเหลือเนาะ
ครับ
ถ้าห่อย่างนังๆมันเหลือเราเอาไปอ่าคั่วหก
ครับเอาคั่วโหคั่วอย่างก็ได้
นะ
อืมเป็นได้ห้องครับท่านผู้ชม
หันก็พักหายไปหมดละ
อืมหอมขนาดนี้ครับดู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 ตอนสักประมาณเที่ยงคืนครับผมอื
<laughs> โดนอัน
ม ต้องขอสุมาอภัยนะครับเพราะว่า
จม โดนจมแน่นอนเลยหิวข้าว
แต่ แต่ละวันกับมัวแต่ทำงานนะครับแล้วก็มาทำคลิปทำอย่างกับดึก
เดี๋ยวเขาตั้งละไว้นี่ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเขาก่อยมาอัน
โอเคครับแล้วหลังจากนี้ก็รอให้มันเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปห่อนึ่งกัน เอาไปห่อแล้วก็เอาไปนึ่งครับมาแล้วห่อนึ่งของเขา นี่ยาคำห่อเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งห่อ ยาคำใส่ตองกี่ชั้นเนี่ยครับ
สองใบเนาะ
ใส่อ๋อสองชั้นนะครับ จากนั้นก็ตักแบบนี้เลยครับ ยาคำห่อสวยๆครับ อืม
ผักหายหมด
ผักหายแชบหมดครับดู เหลือก็บกเคว้งบล็อกปอกแป๊ก อ้าว
ผักมันหายเพราะว่าผักมันเหี่ยวไปเนาะ
ครับ
มันหยอบไปเนาะ
ผักมันมันยุบตัวลงไปนะครับ
หมูนี่มันเหมือนยุบแต่ผักเขามันยุบ
อืม จริงๆสุกแล้วนะครับกินได้เลย
สุกแล้วกินได้แล้วเนาะ
<laughs> กินได้เลยครับผม
แต่เราไปนึ่งเนี่ยมันจะหอมใบตองหน่อย
ครับ อ่า เนี่ยยาคำห่องามเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ยังบอกงามเต้าเปิ้นห่อขายเปิ้นห่อขายงามหรือนี่
อ๋อ อันอันห่อขายได้งามอยู่ครับแต่ตังในมันมีน้อยเดียว
ในน้อยเดียวเนาะของเฮานี่ในหนักเนาะ
<laughs> ครับ ห่อของยายคำนี่ห่อใหญ่มากนะครับดู อันนี้ยำตันนึ่งจะฮ้อนขนาดนั้น
มันปดมามาเดียวเนี่ยได้
<laughs> ไปเดี๋ยวรอให้ยายคำห่ออันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปนึ่งกันครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันในรอบหนึ่ง เอาละครับ เรียบร้อยแล้วครับห่อนึ่งของเรานี่เลย เรียบร้อยแล้วจริงๆกินแบบนี้ก็ได้ครับ <laughs> แต่ว่าเราจะเอามานึ่งให้ตองมันเหลืองนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ครับ โอเคครับ หลังจากนี้ไปก็รอไปอย่างเดียว ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม หรือว่าประมาณยี่สิบห้านาทีก็ได้แล้วมั้งครับ เพราะว่าใบตองแค่ใบตองมันเหลืองนะครับ เพราะว่าข้างในมันสุกหมดแล้วนะครับ จากนี้ก็รอไปเรื่อยๆครับผม อืม นี่ก็บรรยากาศบ้านยายคำอีกแล้วครับผม <laughs> ไปจากใดทางใดก็บ่ได้ครับ ก็อยู่แต่ห้องครัวเลยนะครับ ห้องครัววิวหลักล้านเนี่ยมันว่า <laughs> ประมาณนั้นครับผมไปเดี๋ยวรอสักกำครับถ้ามัน โอ้มาแล้วครับสุกแล้วเนาะอันที่แบ่งไปวัดก็แบ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แบ่งแล้วเนาะ
อันนี้แบ่งไว้กิน
อันนี้ตามคนกินเนาะ
ครับอืม
อืมเนี่ย
เป็นได้พ่อครับท่านผู้ชม
อ่ะจิ้มเลย
นี่
ช่วยกันจิ้มจางอย่างหุ่นหนึ่ง <laughs> อันนี้ห่อหนึ่งตาใส่ข้าวคั่วเนาะ
โหอันนี้อย่ามาแปลกมีข้าวคั่วนะครับ <laughs> ห่อหนึ่งของตาเลินนะครับใส่ข้าวคั่ว
อืม ตาสอบข้าวคั่วแล้วก็ของตานี่มันกินผักแคบเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ของยายใส่ผักแคบ
ครับ อันนี้ใส่ผักแคบนะครับ
น่ะตากินมาผักแคบมันจังอัน
อืม
พิษโรคเกาอีกอะ
เก่งใจลูกเก้าตาเลินบอก
เออเก่งใจโรคเกาอีกอะ
อืม
อันนี้
เหมาะแต่ว่า
ก็เลยแยกมันเนาะของ
โอ้โหโทษโทษฮ้อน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 
ฮ้อนกาปดลงหายมาเดียวนี่รู้
อืมดู ห่อหนึ่งของเรานะครับ ลองชิมครับ ลองชิมดูครับ อืม อืม
เป็นไงหอมกับชายหรอใครกับชายตัวเนี่ย
หอมอร่อยครับ
เผ็ดเหรอ
อืมอืม
เผ็ดเหรอ ใส่พริกเออใส่พริกบอกโคตรใส่พริกก้า เนี่ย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 มีพริกน้อยนะ
อืมตะเลินโดนระเบิดไปเรียบร้อยแล้วครับ
โดนระเบิดไปแล้วฮั่น ดื่มแต่เก๊ดื่มเอาพริกออก มีพริกน้อย
ยาคำยังใส่ให้ตะเลินอยู่นะ
อืมก็ว่ามันจะเคลียร์เผื่อมันเผ็ดอีกอะมันจะเคลียร์ออกอยู่อีกอะ
อ๋อ
ยายก็ลืมไปว่ามีข้าวคั่วเนาะ อืม
<laughs> เพราะว่าข้าวคั่วเนี่ยมันจะบ่ค่อยเห็นพริกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ
อืมแม่นละ
เนี่ยเวลาพริกเข้ามาอยู่ในเนี่ยเนี่ย
ในข้าวคั่วเนาะ ลักกินเหี่ยเหี่ยหากำกันเนาะ
<laughs> มีคนจ้องแต่เอาของตะเลินนะ <laughs> กินแป๊กแล้วมู
มีข้าวคั่วมันหอมข้าวคั่ว
โอเคครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่ำๆเดี๋ยวเราไปดู
มันเป็นเม็ด มีแล้วอ่ะเอาออกมันละ
ยาคำทำอย่างก็ยาคำ
ว่าจะทำขนม
ขนมสาคูนะครับผมสาคูที่เป็นที่เป็นห่อๆเลี่ยมๆเนี่ยครับ
ใช่ อันสาคูเป็นเม็ดที่เขาเอาอันเนี่ย
อ๋อครับ จะจะเป็นจะได้นั่นก็เดี๋ยวก็ค่อยติดตามนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวกันแป๊บหนึ่งครับผม ต้มเรียบร้อยแล้วครับ สาคูครับผม สาคูสาคูขนมสาคูนะครับ ฝั่งนี้ยายคำกำลังจะ เคี่ยวน้ำตาลนะครับยายคำเนาะ
ทำเออเคี่ยวน้ำตาลทำน้ำเชื่อมเนาะ
ครับ ต้องทำน้ำเชื่อมนะครับแล้วก็ใส่กะทิเข้าไปเนาะ
นะกะทินี่ใส่สดก็ได้เนาะ เอาเคี่ยวน้ำตาล
ของคาวเสร็จแล้วเรามาดูของหวานต่อครับผม มีน้ำตาลทรายแดงกับใช้น้ำตาลทรายแดง แต่ยายคำไม่ค่อยถูกกับน้ำตาลเท่าใดครับ ก็เลยใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับแทน มันก็หวานเหมือนกันนะเนาะยายคำเนาะ
หวาน แห้งผสมมาหน่อยก็ได้
เอาทรายแดงใส่ไปเนาะ น้ำตาลทรายแดงนี่คือใส่แบบนี้นี่หวานมากเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีน้ำตาลกรวดก็สามารถใส่ได้ ครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่ความชอบเนาะ ชอบหวานน้อยหวานมาก ตามใจชอบเลยครับ ชอบหวานมากกับเบาหวานถามหานั่นนะครับ <laughs> ชอบหวานน้อยกับเบาหวานถามหาอยู่ดีนั่นเนาะ บรรยากาศตอนค่ำ มืดสนิทเลยครับ นี่ นี่แหละครับบ้านนอกเขาก็จะประมาณนี้แล้วเนาะครับเนาะ มืดตื้อๆครับแสงไฟจะไม่ค่อยมีนะครับไม่เหมือนกับในเมืองกรุงนะครับในเมืองกรุงนี่จะ
มันมี มันมีแสงไฟเนาะ
แสงไฟไปที่ไหนก็สว่างไสวครับเดี๋ยวลองปิดไฟดูนะครับปึ๊บ ยังไงครับท้องฟ้าไม่เห็นอะไรสักอย่างแล้วครับ เคี่ยวกะทิกับน้ำตาลเอามาใส่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ
เอาถ้วยไปเอาช้อน
กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินของหวานครับผม
ตามด้วยของหวานกลัวมันบ่อ้วนเนาะ
กลัวมันอ้วนดีครับก็เลยจัดของหวานต่อแล้วเดี๋ยวยายคำจะเตรียมของไปวัดแล้วครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นห่อนึ่งนะครับ แล้วในส่วนอันนี้ก็จะเป็นสวยดอกนะครับ นี่ สวยดอกจะมีหลายสวยนะครับอยู่ข้างในหนึ่งสวยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้า ในนี้ยายคำจะใส่อย่างเข้าไปห้องครับ
ใส่ข้าวเนาะ
ในนี้นะครับ
ใส่ข้าวที่เขานึ่งสุกแล้วแล้วก็
ครับ
ขนม
ขนมข้าวข้าวเหนียว
ข้าวขนมแล้วก็ อ่านะแล้วมี
แล้วก็อาหารเนาะ
ไอ้ผลไม้เห็นเนาะ
อ๋อมีหลายอย่างเนาะครับ
แกะผลไม้ใส่เข้าไปด้วยเนาะ
จัดครับท่านผู้ชมมานั่งกินของหวานด้วยกัน
ไหน
นี่ห่อนึ่งของเราก็ ได้ที่แล้วครับนี่ห่อนึ่งของเราสุกเรียบร้อยหมดละอ่า เรียบร้อยหมดแล้วปิดไว้ก่อนครับผม มาชิมของหวานก่อน
ลำก่อน
อือหือ
อร่อยก่อน มามัก อร่อยมากอ๋ออร่อยมากเลยกะของว่าหมอมักอีลูก
อร่อยอร่อย อือหือ
ได้ยินว่าหมอมักอีลูก
ของหวาน ตัวเล็กบอกว่าอร่อย กะทิเน้นๆครับท่านผู้ชม
กะทิกับน้ำตาลเขาเคี่ยวคนเดียวเขารู้ต่างใส่เนาะ
อือหือ สุดยอด สาคูก็อร่อย
เนี่ยที่ยายจะเอาไปวัดก็มีเอี้ยเนาะ
ครับนี่ยายคำจะเอาไปวัด
ของ ของในสวนเฮาคืนเนาะเนี่ย
ครับ ก็จะมีลำไยนะครับ
เฮาก็ มีลำไยมีของหวาน
ลำไยสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ของหวานของข้าวอ่าห่อนึ่งเหียข้าวเหียแล้วก็
ครับ
คน
อันนี้ต้องรอข้าวเหนียวพรุ่งนี้เช้านะครับ
เขานึ่งมันผูกนี้เขาก็ลุกมานึ่งข้าวเนาะนึ่งข้าวอุ่นๆเนาะ
ข้าวเหนียวต้องนึ่งใหม่ๆนะครับ ครับ
เอาไป
ก็จะมีผลไม้มีห่อนึ่งมีขนมของหวานนะครับประมาณนี้
ตัง ตังบ้านตังบ้านนอกอย่างอี้นี่เปิ้นไปกันเจ้า
ครับ
ตีห้า
ตีห้านะครับ
หรือว่าหกโมงเมื่อเจ้าก็ไปกันแล้วนะจ๊ะ
ครับ แต่แต่ว่าช่วงนี้เปิ้นเพิ่งไปอยู่ครับถ้าเป็นโควิดเปิ้นนะ
แล้วก็ สายๆมาก็ ไปไปไปใส่บาตรแล้วก็มา
อ๋อเปิ้นมีคัดกรองอยู่นะครับ
ใส่บาตรเสร็จแล้วปิ๊กมาปิ๊กมามาอยู่ที่บ้านเปิ้นก็ออกไอ้
อ๋อประกาศ
ฮือปอนตั้งเสียงตามสายเนาะเขาก็มานั่งที่บ้านแถวไหว้เอาเนาะ
ครับประมาณนั้น เปิ้นห้องอย่างตาลออนไลน์ครับช่วงนี้
เออนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะ เขาก็เขาเกยอ่ะเนาะประเพณีของเขาเนาะ
<laughs> โอ้ลืมใส่ครับผม
นี่กะทิสดนี่
นี่นี่นี่เป็นกะทิสด
อืมเนี่ย เอากะทิสดใส่อ่ะอยู่หม้อเนอะ
หยุ่มเลยครับผม
อืมอืม
นี่
ยายยายอย่าเอาไปฮื้อตาของนี่
อ๋อผมลืมไปครับ
กะทิสด
ใส่เข้าไปเลยมะพร้าวเนี่ย
ตาขูดแต่เจ้าแล้วเนี่ย
มันจะอร่อยไปอีกแบบนะครับท่านผู้ชมนี่นะ อือหือ
ย้ำมาก่อน
หอมหอมมะพร้าว
พวกนี้นะ โอ้
อืม
ยคนมันน้อยไปว่ะตาว่ะ
อันนี้นี่ อ๋อถ้ามีใบเตยครับถ้าใครมีใบเตยสามารถขยำใส่ได้
ถ้าต้มน้ำใบเตยใส่มันจะหอมกว่านี้เนาะ
อ๋อครับต้มนะ
เจ้าเอี้ยวอ่ะตาว่ะ
ต้มน้ำใบเตยใส่เนาะ
อืม มาเอาแถมแรมโป๊ะก็
อืม
อิ่มก็
ของหวานถ้าเราทำเองครับมันจะ สามารถกำหนดได้หวานมันอะไรอย่างทุกอย่างเราสามารถกำหนดได้ครับผม
แม่นละ
อืม อืม เป็นได้พ่องตะลุน
อร่อย
อร่อยอ่ะถูกใจเลยเนาะ
เออถ้วยมดกำเดียวอ่ะมีเอี้ยกะว่ะ
อืมอืม
มาขอโต้ของถ้วยว่ะ
<laughs> มาตอบถ้วยหนึ่งแล้วเนาะ
ยายก็มาใครคือกินนักแมลงเนาะ
ครับมันเป็น อาหารเสริมความอ้วนนะครับช่วงนี้
มันคนเฒ่าเพิ่มบไดีกินหวานนัก
<laughs> ครับ
มะพร้าวสด
แล้วก็เอามะพร้าวใส่ครับสุดยอดเลยครับเนี่ย
อืมน่ะ
มะพร้าวขูดแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วเอามาใส่ใส่แบบนี้
มะพร้าวนี่มันเป็นมะพร้าวอ่ะอย่างก็มะพร้าวหนุ่มเนาะ
ครับ
มะพร้าวหนุ่มแล้วเขามาขูดอย่างนี้เขาใส่กับอ่าข้าวต้มกินกับข้าวต้มก็ได้
มะพร้าววัยรุ่น ครับ
โอ้ยอย่ามากินหวานกินมันประตานนี้นี่
อืมตะเลิน
อืม พอแล้วกะ
อันก็ตะเลินก็เอานี่ถอกใส่นี่กะ
<laughs>
<laughs>
เมาแล้ว
วันนี้ก็มืดก็ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยว
เอาปิดเลย
จะได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดึกครับมะเนาะ <laughs> ก็เจอกันพรุ่งนี้นี่กันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะยายคำเนาะ
เจ้า
ครับเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า